สวัสดีครับ อยู่ Starcar รถยนต์มือสองปทุมธานีลาดหลุมแก้ว วันนี้เฮียพัฒน์จัดให้เอามาเปรียบเทียบกัน สอง คันคู่เด็ดแบรนด์หลักนะครับผมกับตัว ห้า ประตูตรงนี้หลายคนจะเลือกไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวเฮียพามาดูเลยว่าแบบไหนที่คุ้มค่าตอบโจทย์ตามใจเรา มาเลยกับ Honda Jazz และ Toyota Yaris นะผมวันนี้ที่ได้มาเริ่มกันที่ตัว Jazz ก่อน Honda Jazz นี่จะเป็น หนึ่งจุดห้า จี เค ตัวท็อป RS นะผมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้มาในค่าตัว สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน และต่อมาก็เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart นะตัวนี้มาในค่าตัว ห้าแสนเก้าพัน อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลย ทั้งคู่นี้ปีต่างกันแต่ผมบอกเลยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ได้มาใกล้กันมากและค่าตัวบอกเลยว่าใกล้กันประมาณนี้ และวันนี้มีโปรโมชั่นมาให้ด้วย เดี๋ยวตามดูคลิปนี้ไว้ได้ส่วนลดแน่นอน มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยกับ ห้า ประตู สอง คันนี้แตกต่างกันยังไง ขอเริ่มที่แจ๊สนะ ตัวนี้แจ๊สจะเป็นตัวท็อป ด้วยความเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีหน้าตาที่ตกแต่งมาให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยมีความท็อปนะแพงสุดในรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็น RS แบบนี้จะมีโลโก้ RS ตะแกรงเนี่ยจะเป็นรังผึ้งแบบนี้ ด้านล่างมีลายคาร์บอนมาแล้วนะ อย่างเท่เลย แล้วก็ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นั่นเอง เป็น แอล อี ดี ทั้ง Daytime และตัวไฟสูงไฟต่ำเลย แบบนี้นะครับผม และล้อแม็กก็เป็นอลลอย two-tone มาแล้วอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ล้อขอบ สิบหก นิ้ว มีความนุ่มนั่งสบาย แล้วก็แน่นอนเลยตัวนี้คือการเกาะถนนนั่นเอง ต่อมาในส่วนของตัวหูกระจกได้เป็นสีดำนะครับผมสำหรับ Honda ถ้าตัวท็อปจะได้เป็นสีดำแบบนี้ เดินตรงนี้มาปุ๊บเป็นเส้น แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวนั่นเองที่อยู่กับกระจกมองข้างและตัวนี้นี่เลย จะได้เป็นมือเปิดประตูนะ เป็น keyless มาแล้วเรียบร้อย เวลานั้นล็อกรถขอแค่มีกุญแจอยู่กับตัว กดปุ่มล็อกได้แบบนี้ หรือจะปลดล็อกก็เอามือหยอดไปแบบนี้ได้เลย ในส่วนภายในตัวนี้จะมีเป็นตัวหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าเป็นตัวท็อปปี สิบเจ็ด จะได้เป็นหุ้มหนังมานะ แล้วออปชั่นผมชอบมากกับแจ๊สใครที่ชอบขับรถสนุกหน่อยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลย Paddle Shift มีมาให้แล้ว Cruise Control เดินทางไกลได้นะครับ ปุ่ม Multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็ตัวจอที่ต่อบลูทูธได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย แล้วมี Air Auto มาแล้วเรียบร้อยทุกอย่างในนี้เดี๋ยวเรากลับมาสตาร์ทให้ดูว่าระบบต่างๆใช้งานยังไงบ้าง แต่เบื้องต้นตัวนี้เป็นรถที่สภาพสวยครับ ไม่เคยมีผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา และเรื่องของการนั่งโดยสารด้านหลังขออนุญาต test ให้ดูเลยประมาณนี้ นี่ ตัวนี้เป็นแจ๊สนะ เรื่องของความสูงเขาได้ค่อนข้างดี พื้นที่การนั่งเรียกได้ว่าเหมือนนั่งมานั่งเลยสบายมากเลยนะนั่งไปเนี่ยเออเข่าเหลือ พื้นที่โอเคเลยนะ เบาะนุ่มด้วยความที่เป็นเบาะหนังมาแล้ว feel สัมผัสมันจะดีนิดนึง แล้วผมชอบอีกจุดหนึ่งคือแจ๊สเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ มาให้ดูกันเลยนี่ เรื่องการพับเบาะที่มันหลากหลายครับผม หลากหลายมากจริง ความสูงตรงนี้เราสามารถเอาพวกต้นไม้หรือว่าจะเป็นในส่วนของตู้เอกสาร อะไรก็ตามที่มันเก็บตรงนี้ต้องการความสูงตัวนี้จัดได้เลย แล้วต่อมาในส่วนของด้านท้ายนี่โฉมตัวแจ๊สเนี่ยต้องบอกกันตามตรงเลยว่าดีไซน์มาค่อนข้างที่จะดีเลย มันจะเป็นในส่วนของนี่ความ signature เขา มีตัวดีไซน์ที่แบบ เอ้ย RS นะ สปอยเลอร์นะ ทุกอย่างที่ให้มาคือสวยงามมาก และ diffuser ด้านหลัง นี่ตัวท็อปนะได้มาแล้ว มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดด้วย และด้านท้ายเปิดมาปุ๊บ เรื่องของความกว้างตัวนี้จะได้ไปเต็มๆ และพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ ไม่พอตัวนี้พับได้แบบราบด้วย ขออนุญาตพับให้ดูเลยนี่อ่ะ พับได้แบบนี้คิดซะว่าเราจะไปตั้งแคมป์ก็ทำได้ หรือจะขนของที่เป็นพวกใหญ่กว่านี้หน่อย ที่เคยเห็นมีตัวแบบพวกมอไซค์ใครเห็นมอไซค์ขนไอ้แจ๊สลองพิมพ์ไปได้เฮียบอกเลยว่าตัวนี้สามารถเก็บมอไซค์ได้เลยนะ สนใจอยากเอาการเก็บของได้หลากหลายหน่อย ก็มาแจ๊สได้แจ๊สนี่ถือว่าจบเรื่องออปชันตรงนี้เลยและออปชันภายในเรื่องการใช้งานและเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เราไปดูกันมาสตาร์ทให้ดูเลย ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะได้กุญแจ keyless มาเหยียบเบรกไฟติดงี้กดปุ่มทีเดียวสตาร์ทติดแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ใช้งานแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โลนั้นไม่ใช้งานค่อนข้างจะน้อยเลย เรื่องระบบการใช้งานอย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้มี Paddle Shift มี Cruise Control Multi Function ต่างๆ ให้และจอที่ได้ไปตัวนี้จะเป็นจอที่สามารถต่อบลูทูธได้ มีกล้องมองหลังให้ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ทุกอย่างคือได้เลยที่ผมชอบคือมันมี Phone Link ทุกอย่างที่เราอยากจะให้อยู่ในมือถือมาโผล่ในหน้าจอตัวนี้ทำได้ครับ และกล้องมองหลังมีให้ สาม มุมอย่างนี้เลย แล้วมันชัดมากเลยนะ เราจะดูมุมต่างๆได้เลยเป็นเลนส์วายเลนส์ตรงปกติทั่วไปขออนุญาต อ่านี่ ตัวนี้อ่ะตรงมองพื้นอย่างนี้ก็ได้เผื่อบางทีที่บ้านเนี่ยมีแบบพวกเออเศษนงเศษน็อตหรือว่าอะไรอย่างนี้วางของมาอยู่ มองไม่เห็นตัวนี้มองได้ สาม มุมเลย และแอร์ออโต้ที่ผมชอบนะตะกี้นี้ตอนก่อนสตาร์ทจะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยพอสตาร์ทมาแล้วมันชัดเจนอย่างนี้ เราสามารถกดปุ่มเดียวเพื่อให้ทุกอย่างมันนี่ ปรับตามอุณหภูมิเราได้เลยนี่นะอุณหภูมิ ยี่สิบสาม แรงลมแอร์เริ่มมาแล้วเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันหนาวไปดันขึ้นได้นี่ ทุกอย่างมันก็จะลดลงแบบนี้ อันนี้คือความใช้งานง่ายของตัวแจ๊สครับ แล้วมันเรียบหรูดูดีมีสไตล์ตามสไตล์ยุคนั้นเลย และผมชอบนะ ตัวเบาะหนัง มันดีมากเลยเบาะหนังแบบเนี้ยนั่งไปแล้ว feel สัมผัสมันดีและนี่มันไม่ได้หนังแค่ตัวเบาะนะ ตัวเนี่ยพนักพิงตรงนี้ก็จะเป็น หนังเหมือนกัน แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่พอดีกันเลย ใครสนใจอยากได้แจ๊สมาได้นะ ออปชั่นแบบนี้กับค่าตัวแค่ สี่แปดเก้า และมีส่วนลดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยครับ และแน่นอน Honda Jazz จะได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย มาแล้ว ตัวนี้เป็นระบบ iVTEC วาล์วแปรผัน Honda ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วแรงอยู่แล้ว ตรงนี้ถ้าใครจะมีเอาไปตูนเอาไปแต่งเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเอาไปได้เลยทำแล้วแรงขึ้นแน่นอน แต่ว่าตรงนี้บอกกันเลยว่าที่ร้านเราไม่ได้เอาไปทำอะไรมา เครื่องเดิมๆขับเดิมๆก็แรงได้และมีการสวิตช์ให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ดึงให้ดูเลยว่าตัวแจ๊สเนี่ยถึงแม้จะเป็นเครื่องรถปี สิบเจ็ดนะนี่ดึงมาแล้วไอเสียไม่ขึ้นเลยนะ อันนี้คือมั่นใจได้ครับตอนนี้สตาร์ทอยู่ด้วย ตรงนี้เครื่องไม่หลวมแน่นอนนะ สภาพแบบนี้มีการสวิตช์ให้อยู่ตลอดนะครับผมและตัวเนี้ยได้ไปในสภาพโอ้โหดีเลยนะ ในส่วนตัวแจ๊สนี่คือฝาเดิมน็อตข้างเดิมทุกอย่างมาสวยงามมากครับ ใครที่กำลังเล่นแจ๊สอยู่ตัวนี้ผมว่าได้ไปเนี่ยน่าจะจบในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ความแรงได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Toyota Yaris จะมีอะไรมาสู้แจ๊สได้บ้างไหมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ แต่ถ้าเลือกเป็น Toyota Yaris วันนี้จะได้เป็นตัวปีใหม่โฉม สองพันยี่สิบสาม เลยตัวนี้จะได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ แต่ว่าได้เป็นตัวรองท็อปที่หน้าตาวันนี้ โอ้โหอย่างกับตัวท็อปเลย อันนี้ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยเป็น แอล อี ดี เหมือนกันกับแจ๊สตะกี้นี้เลยนะ ตัวนี้จะได้ไฟเป็นเส้น แอล อี ดี แบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมกับตัวนี้ที่หน้าโฉมนี้เป็น Hammerhead หรือฉลามหัวค้อน อันนี้ได้ไปทุกรุ่นครับไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้ถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปนะ นี่แม็กได้เป็นอลลอยมาแล้ว two-tone เลยนะ อันนี้จะเป็น two-tone เหมือนกันเลยคล้ายๆอะไรเลยคล้ายแจ๊สเลยนะ แต่ว่าอันนี้ลวดลายมันจะมีความหยักมากกว่า มันจะไม่ได้มีความสปอร์ตตรงๆเท่าไหร่เหมือนใบพัด อันนี้จะได้ความซิ่งไป แล้วก็นี่ หูกระจกตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาแล้วในตัว แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวจะเป็นตัวหลอดนะ จะไม่ใช่ แอล อี ดี แล้วตัวนี้มีกุญแจ keyless มาให้เหมือนกัน เป็น smart entry นะ เวลานั้นล็อกรถก็ กดอย่างนี้ล็อกแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจะหยอดมือไปปลดล็อกไม่ได้ มันต้องกดอีกทีหนึ่ง ตึกตึกแบบนี้ก็ปลดล็อกใช้งานได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก แต่พอเปิดมาแล้วอู้หูภายใน ต้องบอกกันเลยว่าดำเข้มสปอร์ตมากนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาคอนโซลหน้าอะไรก็ตาม ออปชั่น multifunction มีให้ครบครับผมหลังคาก็ดำเหมือนกับแจ๊สเลยนะ และได้เบาะหนังเหมือนกันนี่ แต่เบาะหนังตัวนี้จะมีความเล่นโทนหน่อย ตัวนี้จะเป็นสีเทาสีดำตัดกันค่อนข้างสวยเดินตะเข็บเป็นสีขาวสวยงามครับ แบบนี้เลย แล้วก็พื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลัง นี่ตัวนี้ ขออนุญาตนั่งให้ดูเลย ตัวนี้มีการขยับมาแล้วด้านหน้า ตัวแจ๊สเฮียก็ขยับมานะ เดี๋ยวให้ดูเลยว่านั่งต่างกันยังไง นี่ ตัวนี้ถ้าพูดถึงการนั่งผมว่ามีพื้นที่ relax ตัวนี้อาจจะน้อยกว่า แต่ในเรื่องของมุมมองการมองเห็น ผมมองว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีไม่ได้แย่จากแจ๊สสักเท่าไหร่ ต้องพูดกันกันอย่างนี้เลยว่า เอ้ย มันก็ใช้งานได้ว่า เนี่ย ตรงเนี้ยมีพื้นที่ให้ relax ประมาณนึง แต่ด้วยความที่ว่าคนนั่งหน้าขยับมาเยอะหน่อย เพราะเป็นเฮียนั่ง แต่ว่ามุมมองไม่มืออัดแน่นอน แล้วเบาะหลังผมชอบที่ตัวนี้มันนั่งเอนหลังไป มันจะไม่ตรงเหมือนแจ๊สนะ ตอนนี้มันมีความเอนกว่า และตรงเสานี้มันมีความกว้างทำให้ขึ้นลงสะดวก สนใจได้แบบนั่งสบายขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้ขึ้นลงสะดวกแน่นอน แล้วก็อ่ะ ต่อมาเรื่องการเก็บของ อันนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะมองแล้วว่าเอ้ย มันจะเก็บได้สู้แจ๊สไหม แต่ผมบอกเลยว่าไม่น้อยหน้ากันแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนเรื่องการเก็บของมาเปิดปุ๊บนี่ เปิดมาแล้วพื้นที่การเก็บของก็มีให้ประมาณนี้เลย ถือว่ากว้างแล้วนะสำหรับรถอีโคคาร์นะ ต้องเน้นย้ำแล้วว่าตัวนี้อีโคคาร์นะ จะไม่เหมือนแจ๊สที่เป็น subcompact car ตัวนี้มันจะได้กว้างแบบนี้เลย กว้างแบบนี้แล้วก็พับเบาะได้เหมือนกัน หกสิบ สี่สิบ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นขั้นมาแบบนี้ ขออนุญาตนะ นี่เลย ปึ๊บกดปุ่มดึงมาปุ๊บอย่างนี้ มันจะเป็นขั้นสามารถแหย่ของออกไปได้ ถามว่ากว้างพอๆกันไหมความยาวใกล้ๆกันครับ แต่ว่าเรื่องของตัวนี้ก็อาจจะทำให้คนหลายคนคิดละจะเล่นดีไหมนะเพราะมันเป็นขั้นไป แต่ถ้าการใช้งานจริงก็เล่นได้เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน และดีไซน์ด้านท้ายที่มาวันนี้อ่ะ ไม่ต้องเล่นตัวท็อปครับอย่างที่เฮียบอกได้ diffuser มาคล้ายกันเลยนะได้ diffuser ด้านหลังมาสวยๆอย่างนี้มีการทำดีไซน์มาเหมือนช่องลมหลอกให้มันดูสปอร์ตขึ้น และหลายอย่างกับตัวนี้ที่ให้มาคือหน้าตาและดีไซน์สวยงามมากล้วนๆเลย และในเรื่องของออปชันภายในตัวนี้จะมีอะไรไปสู้เขาได้ไหม มาติดตามกันได้เลย มาดูในส่วนของออปชันกันต่อ ตัวนี้ push start เหมือนกันเหยียบเบรกกดปุ่มได้เหมือนกัน ขึ้นมาปุ๊บกับเลขไมล์ตรงนี้ผมข้างเซอร์ไพรส์นะ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งกับดีไซน์ตัวรถเอ้ยผมชอบตัวนี้ตรงที่ว่าเอ้ยดีไซน์เขามีความเรียบหรูดูมีความเข้าถึงง่าย แล้วก็ตัวนี้จอที่ผมชอบเลยคือจอใหญ่มาก จอใหญ่แล้วก็ออปชันที่มีมามันทันสมัยแล้ว เป็น Apple CarPlay Android Auto แล้วเรียบร้อยนะครับผม ใครกำลังหาอยู่มาได้เลยนะ และ Multi Function อย่างที่เฮียเล่นอยู่เลยนี่ ไม่จำเป็นต้องกดหน้าจอนะ กดลดเพิ่มตรงนี้ได้เลย เปลี่ยนสถานีอะไรต่างๆตรงนี้ได้ อย่างนี้เลยใช้งานง่าย แล้วก็แอร์ตัวนี้เป็นออโต้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นตุ่มจะไม่ใช่ทัชสกรีน แน่นอนว่าจังหวะที่บางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เผลอไปโดนมัน แต่ว่ามันปรับไปให้เองของตัวแจ๊สเนี่ยอาจจะมีบ้าง แต่นี้อ่ะต่อให้ไปโดนอย่างนี้ไม่ปรับแน่นอน แต่ว่ากดปุ๊บล็อก ได้เหมือนกันเรื่องของความเย็นอ่ะยี่สิบสามเหมือนกันเลยนะเราปรับเพิ่มได้ นี่เพิ่มอุณหภูมิมาตัวแรงลมเขาจะปรับให้แบบนี้และที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งเลยกับตัวนี้คือตัวเกียร์ที่มันเป็นขั้นบันไดครับมันขับขี่ง่ายมากกับมือใหม่เพราะว่าถ้าเราจังหวะเนี่ยอะถ้าเราเข้าเกียร์ D อยู่จะไปเกียร์ R มันต้องขึ้นไปแล้วตบซ้ายอีกทีหนึ่งมันทำให้เราไม่หลงเกียร์แน่นอนครับจังหวะที่เราจอดรถพักอยู่เข้าเกียร์ N เนี่ยไม่มีทางหลงไป R ได้นะครับเพราะนั้นอย่างนี้ safe กว่านะแล้วก็อ่ะตัวพักแขนตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่กำลังพอดีพอเหมาะเลยอยู่ในจังหวะที่แบบเนี่ยมือเราแตะเกียร์ได้และเป็นช่องเก็บของเก๊ะให้มีประมาณนี้ผมบอกเลยนะสำหรับตัวออปชั่นตัวนี้ผมว่ามันได้ในส่วนของความใหม่เข้าไปด้วยได้ส่วนของค่าตัวที่เราจ่ายเพิ่มไปนิดนึงก็ได้รถใหม่แล้วแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะจะเป็นยังไงบ้างตามมาดูกันต่อเลยตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี มาแล้วแล้วก็ไม่น้อยหน้า Honda นะวาล์วแปรผัน วี วี ที ไอ E มาแล้วเรียบร้อยเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเน้นรอบรถที่ประหยัดที่สุดของตัวเขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนและสภาพตัวรถด้วยความที่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมนี่โอ้โหทุกอย่างสภาพกริบมากไม่ว่าจะเป็นน็อตคาน marking ฝาโปร่งทุกอย่างมาเดิมหมดครับตรงนี้คือหนึ่งเลยโตโยต้าให้มาแล้วเรียบร้อยผมชอบนะที่ห้องเครื่องมันมีพื้นที่ให้ค่อนข้างจะกว้างพื้นที่เนี่ยตรงนี้มีให้เล่นอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายใครที่อยากได้ความประหยัดน้ำมันตัวนี้จัดให้ได้ครับผมกับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย Yaris สรุปง่ายๆเลยสำหรับใครที่กำลังเลือกเป็นในส่วนของ Honda Jazz คุณต้องการในส่วนของความแรงแล้วก็พื้นที่การใช้งานที่มันหลากหลายแล้วก็เอาไปเล่นต่อได้บอกเลยว่าตัวนี้ได้ไปครบจบเรื่องความสวยงามและความซิ่งและต่อมาสำหรับใครที่เลือกในส่วนของ Toyota Yaris นี่คุณจะได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันนะและออปชั่นกับรถที่ได้เป็นเจนใหม่ยุคใหม่แล้วอย่างที่บอกไปว่าอ่ะนี่ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เอาส่วนลดไปเลยมาจากเฮียพัฒน์จัดให้แจ๊สปกติ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน วันนี้เอาส่วนลดไปเลย สองหมื่น เหลือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ส่วน Yaris ตรงนี้จากปกติ ห้าแสนเก้าพัน ก็เอาไปเลย สองหมื่น เช่นกันเหลือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ตรงนี้สำหรับใครที่ดูมาแล้วตัดสินใจได้แล้วอยากได้เป็นคันไหนก็ capture หน้าจอส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่นี้สามารถสอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยที่นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญการปิดจบการขายตรงนี้ให้ปรึกษากันอยู่อยากรู้อยากทราบอะไรก็ทักมาตามนี้ได้เลยครับขอบคุณมากสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสามารถกดติดตามช่อง Starcar รถยนต์มือสองใน YouTube นี้ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ